เป็นอาจารย์ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มอรามเขียนหนังสือไปเล่มๆเลย ท่านเคยเขียนไว้ว่ามันยี่สิบกว่าปีแล้วว่ามันยังวางไข่เลยแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาเก็บข้อมูลยังไงยี่สิบกว่าปี
เดี๋ยวนะเออสเปิร์มของตัวผู้นี่จะติดอยู่กับตัวเมียไปอยู่นานเท่าไหร่
ทีเดียว ตลอดชีวิต
ไม่ไม่มันมันติด
ตลอดชีวิตของตัวเมียครับ
มันติดอยู่อย่างนั้นน่ะ
มันไม่ติดครับแม่เวลามันเกาะปุ๊บมันจะถ่าย
อ๋อ
แบบนั้น โอ้
แน่นมาก
อันเนี้ยคือบินออกมาหมายความว่าอันเนี้ยซีลกล่องไม่ดีไม่เป็นไร ยังไงรังเนี้ยต้องเปิดแน่ๆเนี่ยครับ อันเนี้ยน่าจะเห็นชัดหน่อย อ่า ถ่ายรูปได้นะครับ แต่ให้ให้ชนรงค์ยิ้มไม่ได้นะครับ อย่าไปให้มันยิ้มไม่เอา
ชูสองนิ้วสิเธออะไรแบบนี้นะ
เออไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยครับ
คนดูแล้วออกได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะขอทีเดียว
สีสีใสๆเนี่ยครับ หลายทีก็ได้พี่เดี๋ยวเอาให้นี่เลย เนี่ยไอ้ที่ใสๆเนี่ยมันคือน้ำหวานเห็นไหมฮะ
โอเคมา
อ๋อที่เป็นของเหลว
อ่าแต่ไอ้ขุ่นๆเนี่ยคือเกสรเห็นไหมครับ
อ่ะพี่ถ่ายเลย
แล้วก็ไอ้ที่เป็นเม็ดเล็ก ๆ เนี่ยคือประชากร ซึ่งเวลาเราดูอ่ะไอ้สีที่เป็นสีขาวๆน่ะคือมันเป็นดักแด้แล้วมันกำลังจะออกมา ส่วนไอ้ที่เป็นสีเข้มๆเนี่ยมันคือไอ้ที่เพิ่งจะเริ่ม
อ๋อที่มีอาหารอยู่ข้างในเยอะๆเนี่ย
ถูก แล้วไอ้ที่เม็ดใหญ่ ๆ เห็นไหมครับ ที่ยังไม่ปิดอ่ะมีสองเม็ดเนี่ย
นางพญา
อันเนี้ยมันกำลังจะทำไข่นางพญาถูกต้อง
เอาทำไมมันทำสองแล้วไปทะเลาะกันเหรอคะ
ไม่ครับแม่ คือปกติอ่ะโดยทั่วไปของผึ้งนะครับ
แล้วนางพญาอยู่ไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังดูอยู่ครับกำลังโม้ไปดูไปครับ
อ๋อ
คือปกติอ่ะเวลามันสร้างไข่นางพญา มันจะไม่สร้างฟองเดียว มันสร้างทีละหลายๆฟองเพราะอะไร เพราะว่าธรรมชาติของสัตว์อ่ะมันจะต้องคัดเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุด ขั้นต่ำที่ผมเคยรื้อรังกันจนแบบจริงจังในประมาณสามฟอง
อันไหนไข่ ไข่นางพญา
เนี่ยครับใหญ่ๆสองใบเลยนะ
มันจะสร้างไข่นางพญาสามฟองเพื่ออะไร เวลามันเกิดเป็นตัวมันจะกัดกัน
อืม
กัดกันเพื่อเอาตัวที่แข็งแรงที่สุด ไปเป็นแม่ของรังใหม่
ใหญ่ๆนะครับ
อ๋อ
แต่มนุษย์เราหัวดี
เห็นชัด
ทำสามฟองก็แยกสามกล่องแม่งเลย
อ๋อ
มันก็เลยเกิดปัญหาไงครับว่าบางครั้งอ่ะ
มันก็จะมี
ไอชนโรงที่ไปแยกใครโชคดีก็ได้ตัวแข็งแรงถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ใครโชคร้ายก็โดนตัวอ่อนแอเนี่ย
อืม
นี่คือความฉลาดของมนุษย์ อ่า แต่แต่ผมว่ามันไม่นั่นแหละ ผมเรียกว่าเป็นความฉลาดของมนุษย์ละกันเพราะว่า
ใช่ที่น้องบอกว่าเขาเอาไปซื้อแล้วมันก็ยิ่งย่อยย่อยย่อยลงไปใช่ไหม
ใช่มันก็เจอตัวที่ไม่แข็งแรงไงครับ แต่ธรรมชาติมันจะกัดกัน อันนี้เป็นธรรมชาติของมัน กัดกันตายจนเหลือตัวเดียวกับรัง พี่ทำได้แค่ดูทิศทางมัน อย่างผมมาเป็นคนบอกทิศทางผมบอกไม่ได้พี่ไปนี่เลี้ยวขวาไปนี่ผมชี้อย่างเงี้ย ไปทางนี้ ชนรงค์ก็เหมือนกัน พอมันขามันเต็มไปด้วยเกสรแล้วอะตอนขามามันบินเลาะนะพี่ แต่เวลาขากลับมันบินปีกกลับรังเลยอะเพราะมันกลัวตาย
อืม มันหนักมันหนัก
ถูกมีมีเหตุผล มันจะบินกลับเลย
คือคือ
แล้วผมก็ไปตามอย่างนั้นเลย ผมไม่เคยพลาดเลย
คือมันเต็มแล้ว มันอิ่มแล้วมันก็กลับเลย
กลับเลยครับแต่ตอนมามันหาไง
มันจะไม่รอ
อ่า
เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ มันเหมือนเราคุยกันเรื่องเล่าแต่มันนี่คือวิทยาศาสตร์มันเป็นแบบนี้ ดังนั้นที่ไปดูที่ปีกล้วย เฝ้ารอมันจนโอ้โหไม่ต้องนับเลยอะพวกนี้เป็นอย่างนั้นถูกต้องครับฟีโรโมนเนี่ยคือคือผึ้งเนี่ยหรือชันโรงเองใช้กลิ่นเป็นสำคัญในการแยกพวกพ้อง มันใช้กลิ่นในการบอกทุกอย่าง ดังนั้นเนี่ย มันปล่อยกลิ่นเนี่ยมันจะรู้กันเลยพร้อมลุย ผมก็เคยโดนแต่ไม่ใช่ผึ้งดีที่ไม่ใช่ผึ้งหลวงเป็นผึ้งโพรงลุมเนี่ย เสื้อเสื้อทำงานผมเลยเสื้อตาปุ๋ยเรือใบไวกิ้งผมอะมีแต่เข็มผึ้งอะเต็มทั้งแขนเลยผมไม่รู้เลยถ้าผมโดนเข้าไปจะเป็นยังไงต้องเข้าโรงพยาบาลอันนั้นคือสมัยที่เราใหม่ๆนั่นแหละเข้าไปด้วยใจตุ้มๆต่อมๆแต่ตอนหลังพอเข้าไปด้วยใจห้าวหาญอาจจะโดนตัวสองตัววิ่งหนีทันเพราะเราห้าวหาญนะสำคัญ มันมันดุมันดุมันจะเป็นอย่างนี้ครับผึ้งมันมีความจำเจ็ดวันสิบห้าวันเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพราะว่าถ้าเป็นผึ้งหลวงอะอายุการจำมันประมาณนั้น มันจะจำได้ ถ้ามันโดนตีนะ ใครผ่านไปแถวนั้นโดนมะปิเองที่เป็นมืออาชีพในการตีผึ้งในในป่าเลยนะเขาก็.